ไม่ใช่ทุกคนหรอกที่ถูกคนเมาขับรถชนแล้วตาย เรื่องราวที่ท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นเรื่องราวในชีวิตจริงของผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อ แจ็คเกลีน ซาบูรีต แจ็คกี้ อายุ 19 ปี ถ่ายรูปร่วมกับคุณพ่อ ก่อนเกิดเหตุการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตเธอ ในวันที่ 19 กันยายน 2542 เธอขอพ่อไปงานวันเกิดเพื่อน โดยเพื่อนขับรถมารับ หลังงานเลิก ขณะนั่งรถกลับบ้าน ชายหนุ่มอายุ 18 ปี เพิ่งกลับจากการดื่มเหล้ากับเพื่อน ขับรถพุ่งชนรถที่แจ็คกี้โดยสารมาร่วมกับเพื่อนอีก 4 คน เพื่อนเธอตายทันที 2 คน บาดเจ็บอีก 2 ส่วนตัวเธอถูกไฟคลอกอยู่ในรถ ร่างกายถูกเผาไหม้ไปประมาณ 60% หน้ารถโอสโมบิล พังและยับยู่ยี่ เหมือนเศษเหล็ก เศษกระจกกระจายเกลื่อนพื้นถนน เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเชื่อว่า แจ็คเกลีนถูกย่างในกองเพลิงอย่างรุนแรงมาแล้วไม่น้อยกว่า 45 วินาที เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องใช้เครื่องงัดแยกซากรถที่เกิดเหตุ ช่วยผู้เคราะห์ร้ายออกมา แจ็คกี้นั่งอยู่ที่ที่นั่งข้างคนขับ เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2544 นายเรกกี้ สเตฟี่ ซึ่งเป็นคนขับรถคู่กรณี ถูกตัดสินว่ามีความผิด ฐานขับรถภายใต้ฤทธิ์สุรา เป็นเหตุให้ผู้อื่น คือเพื่อน2คนของแจ็คกี้เสียชีวิต เขาถูกพิพากษาให้จำคุก 7 ปี พร้อมด้วยค่าปรับ 20,000 ดอลลาร์ หรือราวๆ 900,000 บาท ในเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2542 3 เดือนหลังจากเกิดอุบัติเหตุ แจ็คกี้ยังคงตาบอดสนิทและยังไม่ได้สติ เธอควบคุมร่างกายของเธอได้เพียงน้อยนิด กล้ามเนื้อทุกส่วนลีบ เนื่องด้วยไม่ได้ถูกใช้เป็นเวลานาน เธอต้องมีคนคอยช่วยเหลือพยุงอยู่ตลอดเวลา เดือนแล้วเดือนเล่าแห่งความพยายามเอาชีวิตรอด แจ็คกี้พยายามฝึกช่วยเหลือตนเองให้มากขึ้น ตอนแรกสิ่งที่เธอทำได้ด้วยตนเอง คือเช็ดหน้าด้วยผ้าทำความสะอาด เธอหวังว่าจะสามารถมองเห็นอะไรได้มากขึ้น ก่อนที่จะได้รับการผ่าตัดปิดเปลือกตาข้างซ้าย ด้วยเยื่อผิวหนังบางๆ ในปีนั้น เธอมองเห็นเพียงลางๆ ขณะที่ตาขวาพอจะแยกแยะรายละเอียดได้บ้าง เธอเรียนรู้ที่จะใช้เท้าแทนมือ เธอใช้นิ้วหัวแม่เท้า สัมผัสความนุ่มของผ้าห่ม และได้รับรู้ถึงความอุ่นของน้ำที่อาบ นิ้วมือข้างซ้ายของเธอถูกตัดทิ้งตั้งแต่ข้อนิ้ว เนื่องจากยากเกินที่จะเยียวยา นิ้วมือข้างขวาของเธอ ล้อมรวมเป็นก้อนเดียวกัน คล้ายนวม เส้นประสาทถูกทำลาย จนซีกซ้ายของร่างกายไร้ความรู้สึก เธอสูญเสียเส้นผมทั้งหมด เสียใบหูทั้งสองข้าง สูญเสียจมูก สูญเสียเปลือกตาซ้าย และแทบมองอะไรไม่เห็น เธอถูกผ่าตัดกว่า 40 ครั้ง ตั้งแต่ประสบเหตุการณ์เลวร้ายนี้ และจะยังต้องถูกผ่าตัดเพิ่มขึ้นอีกหลายครั้ง แจ็คกี้แสดงความเห็นว่า คนเมาที่ขับรถไม่เพียงแต่จะทำร้ายคนที่เขาชนเท่านั้น เขายังนำความเจ็บปวดมายัดเยียดให้แก่ทุกคนที่เหยื่อของเขารู้จัก มองดูฉันสิ แล้วถามตัวคุณเอง กินเหล้ามันดีตรงไหน
The person that caused my accident destroyed my life completely.
And the prison sentence is nothing compared to the life sentence that I'm going to live with, knowing what I did and the consequences of what I did, the loss of life. I had never been in any trouble before in my life. I had never gotten any DWIs or gotten in trouble with alcohol at all. But the one time that I made that horrible decision, and the one time that I got in trouble, one time, it was devastating. And the fact that drinking and driving isn't a joke, it's not something to play around with. It's real, and these are the consequences.
My name is Jacqueline Saburido. This is a picture of me before I was hit by a drunk driver, before the car caught fire, before two of my friends died, before I needed more than 40 operations. This is me when my life was just like anyone else in college. This is me after being hit by a drunk driver.
หากเราไม่อยากให้เหตุการณ์ทำนองเดียวกันนี้ เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในประเทศไทยของเรา ถ้าเราช่วยกันอย่างเต็มที่ในวันนี้ และทำได้สำเร็จ เราจะสามารถสบตากับคนรุ่นลูกรุ่นหลานได้อย่างองอาจ และในวันพรุ่งนี้ ก็จะไม่มีคำว่า เสียใจอีกต่อไป